ครับ ตัวนี้เป็น iPhone หก เอส นะครับ หก เอส อ่า ลูกค้าบอกว่านะครับ เวลาเปิดใช้ wifi แล้วนะครับ ตัวเครื่องจะร้อนนะครับ ตัวเครื่องจะร้อน และ และตัวเครื่องนะครับ มันก็จะฟ้องเป็นว่าอุณหภูมิสูงอะไรประมาณนี้ครับ อุณหภูมิสูงนะครับ แล้วก็เครื่องก็ต้องฟ้องว่าให้ให้ iPhone ของคุณเย็นลงก่อนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองต่อ wifi ดูนะครับ ครับผม ครับตอนนี้ผมเปิด wifi แล้วนะครับ ตัว ตัวบริเวณด้านหลังนี้จะเริ่มร้อนนะครับ เริ่มร้อนแล้วนะ แล้วก็เชื่อมต่อ wifi ติดยากนะครับ สังเกตดูที่แบตเตอรี่นะครับ เมื่อกี้มันอยู่ที่หก หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตอนนี้มันลดลงไวมากนะครับ อ่า นะครับ อ่า จู่ wifi หายไปแล้วนะครับ นะครับ ลดลง ห้าสิบเจ็ด แล้วเห็นไหม มันจะดึงแบตเตอรี่ของเราลดลงไวมากนะครับ เพราะว่าตรงชิป wifi ตรงนี้มันร้อนนะครับ ตอนนี้ wifi ไม่เจอแล้วนะครับ ไม่เจอแล้วนะครับ เหลือ ห้าสิบหก แล้วครับ ห้าสิบห้า แล้วครับ เห็นไหมฮะ ลดลงไวมากนะครับ อ่า ปิดไว้นะครับ ถ้าปิดไว้แล้วดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ลดลงแล้วนะครับ เปิดปั๊บนะครับ ครับผม ดูแบตเตอรี่ลดลงไวมากนะครับ นะครับ ก็เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ อืม wifi ขึ้นแล้วนะครับ แต่ตัวเครื่องจะร้อนครับ ร้อน ร้อนมากแล้วครับ เนี่ยครับ ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นว่า นะครับ ขึ้นฟ้องรูปประหลอดแล้วนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ขึ้น emergency อย่างเดียวเลยนะครับ งั้นเราต้องปิดเครื่องนะครับ ไม่งั้นเครื่องก็จะพังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาทำการซ่อมแซมกันนะครับ อ่าครับ หลังจากทำการซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับผมครับ เดี๋ยวมา test กันดูนะครับว่า เวลาเชื่อมต่อ wifi แล้วนะครับ มันจะฟ้องขึ้นอุณหภูมิสูงอยู่หรือเปล่านะครับ อ่ามีการเปิด wifi นะครับ เปิด wifi นะครับ อ่า ตอนนี้มันเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่นะครับผม อ่า เชื่อมต่อเดี๋ยวลอง ลอง connect ออกดูนะครับ ลองเชื่อมต่อใหม่นะฮะ นะครับเดี๋ยวมือซ้ายไม่ถนัด ครับผม อ่า wifi เม็ดเดิมนะครับผม อ่า มันทำการเชื่อมต่อยากนะครับ แต่ก็เชื่อมต่อได้นะครับ แต่พอเปลี่ยนเม็ดใหม่แล้วนะครับ ครับ ก็ ก็เชื่อมต่อก็ แป๊บเดียวนะครับ ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ อือฮึครับ อ่า เดี๋ยวผมเลื่อนไปเลื่อนมาดูนะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยน wifi นะครับ ตรงด้านหลังนี่มันจะร้อนนะครับ ตรงชิป wifi นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วนะครับ ไม่ร้อนแล้วนะครับ ไม่ร้อนแล้วนะครับ ครับผมก็ wifi เจอนะครับ wifi เจอทะลุหลังคานะครับผม เดี๋ยวลองต่อ ห้าจี ดูนะครับ ห้าจี ครับ ก็ คิดว่าคงผ่านด้วยดีนะครับผม หลังจากเปลี่ยนชิป wifi เม็ดใหม่แล้วนะครับ เม็ดใหม่แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ส่งงานลูกค้าได้นะครับผม ซ่อมตรงจุดนะครับผม บอร์ดไม่ช้ำนะครับ ติดต่องานซ่อมได้นะครับ ร้าน ไอ ที โฟน ลำพูนนะครับผม ครับ สวัสดีครับ